การนกรลดะรริวของราทข่ท่ถกต้อบวการไงปเทศไทยงขอสรุกนี่เขาบริการเดินทางด้วยลบเป็นทว่ามีโอกาสต่อในการลดไปแห่งประเทศไทยมีโอกาสให้ปรการ่สข ขบรถสามเอไวไ,ไดาา้สามคนถีงกคุงเทพมาสถานครศรีธรรมนานี์หมดตะเคียนแล้วครับสถานีต่อไปคือสถานีของหนองแห่งครับ